โอเคครับวันนี้ผมมี กล้องน่าสนใจตัวหนึ่งรุ่นหนึ่งมาให้ดูนะครับก็เป็นตัว รุ่น ตัวนี้นะครับ ดี เอส สอง ซี ดี สอง เจ็ด แปด หก จี สอง นะเป็น Gen สอง แล้วก็เป็น ไอ แซด เอส ด้วย มันคืออะไรมันคือกล้องลักษณะเป็นกล้องทรงโดมครับที่เป็นไซส์แบบไซส์ใหญ่ Enterprise แล้วนะครับ เอาจริงเอาจังมากแล้วก็สามารถทำอะไรได้อีกความละเอียดของมันอยู่ที่แปดล้านเมกะพิกเซลก็คือความคมชัดเนี่ยประมาณ โฟร์ เค เลยนะครับ ทำอะไรได้อีกก็คือยังสามารถเป็นเลนส์ซูมได้ด้วยนะครับสามารถซูมได้ตั้งแต่ สองจุดแปด มิลลิเมตรไปถึงถึง สิบสอง มิลลิเมตรนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยว demo ให้ดูด้วย แกะกล้องมานะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เอ่อ จะมีตัวกล้องเนี่ยตัวกล้องขนาดใหญ่เลยใหญ่ใหญ่ประมาณหน้าอกผมเลยนะครับประมาณนี้เลย ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนให้ดูของอื่นเนี่ยกล่องก่อนนะครับแถมอะไรอีกแถมตัว บล็อกพาสายเข้านะครับประมาณนี้กันน้ำ มีคู่มือมีผ้าเช็ดเลนส์ นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ ขันแน่นยึดติดต่างๆนะครับเป็นจุ๊บเป็นอะไรเป็นพุกอะไรประมาณนี้นะครับโอเคผ่านตัวนี้ไปมาดูที่ตัวกล้องครับ มีกันชื้นให้นะครับ โอเคก็จะมีบล็อกเก็บสายให้นะครับเป็นตัวของทาง Hikvision โดยตรงก็คือซื้อตัวนี้จบเลยไม่ต้องใช้บล็อกกันน้ำไม่ต้องใช้ อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะครับจบได้ที่ตัวนี้เลยนะครับ โอเคนี่มาถึงตัวกล้องละตัวกล้องหน้าตาจะประมาณนี้นะครับใหญ่ๆหน่อยตัวประมาณเท่าฝ่ามือ นะครับตัวเครื่องเนี่ยเป็นตัวโลหะนะครับก็แข็งแรงทนทาน ทนแดดทนฝนอยู่แล้วนะครับข้างหลังพอร์ตมีอะไรบ้าง มีพอร์ตหนึ่ง ดี ซี นะครับเพื่อสลับจ่ายไฟถ้าเราไม่ได้ใช้สายไฟมาจาก พี โอ อี นะครับต่อไปเป็น แลน พี โอ อี นะครับปกติเราก็ใช้ช่องนี้กันอยู่แล้วคือทั้งสัญญาณทั้งตัวไฟเลี้ยงนะครับมาที่ตรงแลนอยู่แล้วนะครับนอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกมี Audio Out ครับ Audio Out ก็คือพวกลำโพงเผื่อจะต่อลำโพงในหน้าจุดๆนี้มีการแจ้งเตือนอยากให้กล้องตัวนี้สามารถแจ้งเตือนได้มี Audio Out ครับเช่นกันมี Audio In ครับก็คือสามารถต่อพ่วงกับตัวนี้ครับ ผมได้มาเหมือนกันก็คือตัวไมโครโฟน Security Microphone นะครับเดี๋ยวจะแกะตัวนี้ให้ดูต่ออีกทีนึงนะครับ โอเคมาเรื่อง audio แล้วมีอะไรได้อีกครับ มีเรื่อง alarm ครับ สามารถนำสัญญาณ alarm เข้ามาข้างจากภายในบางทีอาจจะไปติดตั้งเซ็นเซอร์ ติดตั้งอื่นๆนะครับ ก็สามารถ input alarm เข้ามาในนี้ได้ในระบบได้แน่นอนแล้วก็จะส่ง alarm เอาออกไปได้ด้วยนะครับ บางทีกล้องมันเป็นกล้องซีรีส์ที่เป็น Acusense ด้วยนะครับ มีการตรวจจับได้อะไรได้ สามารถส่ง alarm เอาออกไปไป เช่นไปเป็น strobe หลอดไฟไฟหมุนไฟแดงอะไรอย่างนี้ครับ หรือว่าเป็นประตูสั่งคำสั่งเปิดปิดประตูอะไรอย่างนี้ครับ สามารถทำได้ในจบในตัว โอเค ข้างหลังประมาณนี้ นอกเหนือจากนี้ยังใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ ก็เผื่อบางท่านที่อย่างที่ผมเคยเล่าไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ บางที backup ไว้ที่ศูนย์กลางอย่างเดียวอาจจะไม่ปลอดภัยก็เลยต้อง backup ใน micro เอส ดี card ด้วยนะครับ ในกรณีที่ระบบ network อาจจะมีปัญหาณขณะนั้นอะไรครับ ก็ยังมีภาพที่บันทึกอยู่ใน micro เอส ดี card นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะเปิดภาพโชว์ให้ดูด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบแล้วก็เปิดกับเครื่อง ในระหว่างนี้รอไปก่อนนะครับ ให้เครื่องมันบูตตัวไมโครโฟนของ Hikvision นะครับ โดยตรงเลยนะครับ หน้าตาเป็นยังไง ก็อันนี้ค่อนข้างหน้าหน้าตาค่อนข้างเล็กมากนะครับ เล็กกว่าฝ่ามือนิดหน่อยนะครับ แกะมาเป็นลักษณะนี้นะครับ มีแถมคู่มือนะครับ มีแถม Production Certificate นะครับ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ใช่สลามสำคัญ เรามาดูที่ตัวไมโครโฟนออกมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ไม่ใหญ่มาก ก็จะมีขนาดที่ประมาณฝ่ามือนะครับ สีขาวเป็นงานเป็นพลาสติกนะครับ ก็ก็สามารถติดตั้งกลมกลืนไปกับตัวฝ้าเพดาน หรือว่าเป็นผนังของท่านที่เป็นสีขาวอยู่แล้วทำได้สบายมากเลยนะครับแถมอะไรมาอีก แถมตัว plate ที่ว่ายึดกับผนังนะครับ สามารถถอดออกมาได้อย่างนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เวลาติดตั้งแล้วก็ติดตั้งข้างบน แล้วก็ยิงสกรูขึ้นไปยึดฮุกนะครับ แล้วก็นี่ตามเข้าไปเก็บประมาณนี้นะฮะโอเค ดูนี้ดูพอร์ตเชื่อมเชื่อมต่อมั่งครับเขาก็จะมีสายสัญญาณมาให้สามเส้นนะครับ ก็โอเคเราก็ไปต่อกับสายไมค์ปกติทั่วไปนะครับ เข้าพอร์ตทั่วไปนะครับ ประมาณนี้เนาะน่าจะเห็นกันอยู่เนาะโอเค มาประมาณนี้ก็หน้างานก็คือปัจจุก็คือเดี๋ยวเราจะเอาตัวไมโครโฟนเนี่ยแหละครับ ต่อเข้ากับตัวกล้องตัวนี้ที่จะไปติดตั้งลูกค้านะครับ เพื่อที่จะเพิ่มจุดที่มันสามารถรับฟังเสียงไมค์ได้ด้วยนะครับ รับฟังเสียงบรรยากาศที่ณตรงนั้นได้ด้วยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวถ้าติดตั้งเสร็จแล้วได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวอาจจะอัดคลิปมาให้ดูกันโอเค ส่วนนี้ส่วนต่อไปของเราในคลิปเราตอนนี้ครับ ก็จะมีให้อยากให้ดูเพิ่มเติมก็คือ ตอนนี้ผมได้ on ตัวกล้องนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะสามารถเห็นภาพของกล้องตัวนี้ได้จากตรงนี้แล้วอ่าโอเค ก็จะสังเกตอันนี้คือภาพที่ได้มาจากกล้องตัวนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะพลาสติกด้วยซ้ำผมจะลองแกะพลาสติกให้ดู ว่าภาพที่ได้จะสวยขนาดไหนนะครับ โอเคภาพใสกระจ่างเคลียร์มากขึ้นนะครับทีนี้ดูรายละเอียดในนี้เออจะสังเกตว่านี่ความละเอียดของมันนะครับอยู่ที่สามแปด สี่ศูนย์นะครับ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณสองหนึ่งหกนะครับก็คือค่าความละเอียดของภาพที่มาเป็น สี่ เค นะครับก็จะประมาณนี้เลยนอกเหนือจากเรื่องนี้มันยังสามารถซูมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมไปที่ เอ่อไปที่แอร์แล้วกัน ซูมเข้ากลางภาพนะครับมันก็นี่ตอนนี้กำลังสั่งให้มันซูมอยู่นะครับ อ่า โอเคน่าจะสุดแล้วนี่ก็จะได้ auto focus ประมาณนี้ จะสังเกตได้ว่าอ่าโอเคถ้าเรามีปัญหาอย่างเช่นจุดที่ติดตั้งยืดหยุ่นไม่พออะไรครับแนะนำให้ใช้เป็นกล้องที่เป็นเลนส์ซูมได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถทำให้ช่วยให้เราได้โอกาสได้ภาพได้มากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองอย่างหนึ่ง อยากให้ท่านได้อ่านตัวหนังสือกัน โอเคนี่ระยะที่เราซูมสุดนะครับผมเมื่อกี้เอาตัวสติกเกอร์ของทางร้าน Beenas นะครับไปแปะไว้นะครับก็จะเห็น เราก็สามารถอ่านรายละเอียดในสติกเกอร์ได้อยู่นะครับ Beenas ตืดๆๆทีนี้ผมลองซูมเอาดู นะครับ อ่ะนี่น่าจะสุดละนี่เป็นเลนส์ที่ไวกว้างๆนะครับก็สังเกตว่ารายละเอียด detail ตรงนี้จะหายไปนะครับก็ตรงนี้อ่ะก็อย่างที่เห็นแล้วว่าถ้าบางทีท่านเนี่ยอาจจะอยากได้มุมที่มันเฉพาะเจาะจงจริงๆยังอยากดูรายละเอียดตัวหนังสือจริงๆเนี่ย ก็แนะนำให้เป็นเลนส์ซูมนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นความละเอียดระดับ สี่ เค อย่างนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้ภาพเนี่ยเยอะมากนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปดูให้ใหม่อีกทีนึง อ่ะ จะประมาณนี้ครับเห็นตัวรูปเพิ่งเห็นตัวอักษรโอเคก็เป็นกล้องที่เป็นความละเอียด สี่ เค แล้วก็มีเลนส์ซูมให้ด้วยนะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้หน้างานได้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกล้องซูมใบทะเบียนเอ่ยดูเป็นบันทึกภาพเอกสารเอ่ยบันทึกภาพตอนแพ็คของส่งเอ่ยอะไรเอ่ย ตัวนี้ตอบโจทย์ครับก็ถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้แบบนี้โซลูชันประมาณนี้หรืออยากจะมาสอบถามอะไรก็เชิญได้ครับ ไลน์ แอดของเราครับ Beenas ครับ เว็บไซต์ Beenas นะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นเบอร์โทรนะครับโทรมาปรึกษาได้แล้วก็ Facebook ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ beenas dot net แล้วก็ช่องทางนี้ครับช่องทาง YouTube นะครับ Beenas Official นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับน่าจะได้ประโยชน์กันก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ